ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่บุญนะคะ แม่บุญงวดที่ผ่านมาเอาแนวทางของพระอาจารย์เลขต้นไม้มาลงนะคะ099นะคะ ไปออกฮานอยมาตรงๆ3โต099นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ แม่บุญเพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปันเป็นเลขคนข้างบ้านนะคะ คนข้างบ้านเป็นคนฝันแม่นนะคะฝันว่าไฟไหม้รถนะคะ ทะเบียนรถเป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ วันนี้แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาหาแม่บุญแม่บุญมาหาแม่ดีอีกแล้วนะคะ
อืม
ที่จริงนนทิยาว่าจะตั้งกล้องสัมภาษณ์ เพิ่นเดินทางมานนทิยาก็เลยมาหาเพิ่นอยู่พี่เลยอยากสัมภาษณ์ตัวเป็นๆงวดที่ผ่านมาแม่บุญเอามาลงแนวทางของพระอาจารย์เลขต้นไม้099 FC เพิ่นไปโชคดีนะคะ เพิ่นไปซื้อฮานอยพิเศษมันออกตรงๆเลย 099เพิ่นโอนเงินมารวมสร้างศาลาการประเรียน
จ้า
คุณณัฐธิดาบุรมาศ1,300นนทิยาโอนเข้าบัญชีลูกสาวแม่แล้ว
จ้า จ้าแม่ก็สาธุแม่ให้เพิ่นแล้วจ้า
เอาเข้าวัดแล้วมันบ่ค่ะแม่
จ้าจ้าเขาวัดแล้วจ้า
งวดนี้พระอาจารย์ฝันไป
เพิ่นท่านฝันเพิ่นฝันเพิ่นสิบอกดอกเพิ่นถามแล้วมื้อเช้า
คือได้ยินว่าเพิ่นต้นไม้แต่ละต้นเพิ่นได้ต้นละแสนต้นละ80,000เรื่องจริงบ่แม่
แม่นจ้า
เพิ่นไปขอจั่งใดเพิ่นคือแม่นแท้
เพิ่นก็เว้าจั่งใดผู้เพิ่นไปขอมาสร้างเพิ่นได้ขอว่า บ่ทันมีแนวให้ค่าเดียค่าหยังเด้อหังมาบอกเพิ่นเลยนะ
แสดงว่าแม่นางไม้มาบอกเป็นโต
ค่ะแม่ก็บ่รู้คือกัน
บางครั้งก็ออกลาวบางครั้งก็ออก
ส่วนมากมีแต่ออกลาว
งวดว่างหันบัดไปน้อยตรงๆเลย
จ้ามีออกลาวออกนี่เนาะส่วนมากลาวสิได้ลาวเด้
099เลย บ่ค่ะ
แม่นเลขลาวอยากเลขลาวเลขน้อยนี่ล่ะ
งวดนี้เพิ่นบ่ทันมาบอกแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นถามมื้อเช้าออกวัดแม่ก็เขาก็ออกวัดเนาะเพิ่นก็บ่ทันบ่เว้าหลายเนาะก็เลยว่าคันได้ก็
ค่ะ
บอกได้เด้อว่าอาจารย์เป็นสะพานบุญสร้างซอยแม่ได้ว่าจั่งซี้
จ้า
สร้างซอย
แม่บอกเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ว่าเงิน FC
จ้า บอกแล้วค่ะ จ้าเงินแม่ก็เว้าไปยังเว้าตลกไปแม่ก็ว่าเงินบิ๊กซี
<laughs> เพิ่นบ่งงนะ
เพิ่นก็หัวแล้วเนาะ เพิ่นได้ว่าเอ้ย
อืม
คิดนั่นแถพะนะถึงได้รู้จักพะนะ ก็เลยว่าเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ
ค่ะ
คันได้ก็บอกฉันได้เด้อฉันสิหาสะพานบุญสร้างซอยอาจารย์เพิ่นก็สิฝากมาร่วมนิดๆน้อยๆสมทบกันเนาะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้พระอาจารย์บ่ทันได้
เพิ่นบอกมื้อเช้านี้เพิ่นว่าเดี๋ยวได้สิบอกดอกเพิ่นบอกมื้อเช้านี้
ค่ะ ถ้านนทิยาบ่ได้มานี่ก็คือโทรสัมภาษณ์
จ้า
ถ้าแม่ว่างอาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น
ตอนยามแลง
ตอน
ตอนเรานอนนี่ล่ะ
อ๋อจังสิได้ว่าง
ทุ่มไอ้นี่ละ2 ทุ่มแล้วนี่ล่ะ
ค่ะ แล้วงวดนี้คือได้ยินว่าคนอยู่บ้านแม่คนฝันแม่นเพิ่นฝันบ่แม่
แม่ยังค่อยว่าง เพิ่นฝันแม่นเพิ่นฝันอยู่แต่ว่าสิแม่นบ่แม่นเด้อ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันบ่
ฝันมาหั่นเพิ่นฝันอยู่
เพิ่นถูกบ่
เพิ่นฝันเพิ่นถูกอยู่แต่ว่าหมู่แม่บ่ถูก
จ้า
เพิ่นฝันเกี่ยวเฮียนหลังนั้นเฮียนบ้านแต่ว่ามันก็ขึ้นลงเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าต้นเพิ่นอาจารย์ให้อยู่ในวันก่อนน้ำมนต์มัน
ค่ะ
ไม่ที่ ไม่เฮ็ดศาลานั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นก็ได้925หมู่แม่ก็ซื้อ25มันออก26
ค่ะ อืมเพิ่นซื้อขึ้นลง6กับ9ตัวเดียวกันอืม
จ้ามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นก็แม่ก็ซื้อ25มันออก26
ค่ะ อืม
อันผู้ของพระอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ
ของยายที่ฝันแม่นนั่น เล่ามันบัดนี้ที่ก็เยา
คือขึ้นสูงกว่า
43
ค่ะ
กันอะไร
34นี่ล่ะ43 34เล่าเลยซื้อโต๊ดเล่าได้ถืออยู่ อันผู้ฝันแม่นบัดนี้เล่าได้ฝันอีกก่อนสิวันพระเล่าได้ฝันว่า
ฝันต่องวด
ฝันตอนวันเล่าฝันว่าไฟไหม้รถคันหนึ่ง
อืม
เราบอกให้ฟังอยู่แม่ก็เขาก็ออกวัดเนาะเขาก็ถามมากัน
ค่ะ
เราก็เลยได้ รถทะเบียนรถไม่ยังก็
มันเขียนว่าของช่องของกัน
4154 แม่นบ่
จ้า4154
4154ล่ะค่ะ
ตอนที่แม่โทรหนูเป็นผู้จด
จ้านี่ล่ะนั่นล่ะ
ที่เป็นตัว
อืม
4154นั่นรถคันนั้น
คนต้องโป่งเลยเป็นไง
นะหมายเลขทะเบียนนี่ล่ะ
คนลงเดือด
แต่ว่าสิแม่นหรือว่าแม่นก็
ตัวนี้
มันเป็นรถป้ายแดงหรือป้าย
มาสุดเลย
รถบ่ใบแดงหรอกค่ะรถเขาเจ้า
ตัวสายดาบ ตัวสายดาบมันมาก่อตัว
ก็บ่เก่าดอกเขาว่ารถสีดำ
แม่ถามเพิ่นบ่ว่ามันไหม้ข้างหน้าหรือข้างหลัง
มันกองลงเส้นตัวขานี่
ไม่เบิดเลย
ตัว
อื
เส้นตัวขานี่มันกองลง
ม
อันเจ้าของ
เลขรถ
ไอ้อยู่มันส่ง
พอเล่าให้ว่าท่านผู้ฝันว่านะอย่าว่าสิแม่นบ่แม่นเนาะอันผู้ฝันคิวเพิ่นว่าเนาะ
พูดบอกเข้าไป ขี่ตัวสดอยู่วะ ตัวมันแกน
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะจะว่าสิ
นี่มันอยู่มันก็เลยลงไปเอา
แม่นบ่แม่น
อันนี้บ่แม่นเลขพระอันนี้เป็นเลขโยมเลขคนฝันแม่น
เล ขผู้ฝันแม่น
แต่ว่าพระยังบ่ทันได้เนาะ
จ้า
นะคะแม่แล้วก็มาแบ่งปันนะ 4154ฝันว่ารถไฟไหม้นะคะไฟไหม้รถทั้งคันเลย
เป็นแต่อย่าง ส่วนแห้ง ไปยืนอยู่คนเสียเขาสิว่าเอ้ยแต่พอนั่นเป็นอย่างสิว่า
นะคะ 4154ตัดให้แล้วตัดข้างหน้ามันจะเป็น415ตัดข้างหลังมันจะเป็น154เลข3ตัวตัด2คู่
คนต้องโป่ง
เลข2ตัวตัดได้3คู่จะมี41มี54มี15ส่วนตัวเพิ่นเน้นตัวใดแม่ คนที่เพิ่นฝัน
เล่า
ที่เพิ่นเว้ากับโทรศัพท์แม่ว่าหั่น
บ่ค่อยซื้อเลขเลยผู้เจ้าของผู้เจ้า
อ๋อ เจ้าของรถ
แม่น
อ๋อแม่เว้ากับเจ้าของรถว่าหั่น
รถเจ้าของรถดีว่างั้น
เพิ่นบ่ซื้อเลข
เล่าเป็นคนวัดเล่าเป็นจังเพศอยู่อย่างนี้แม่
แล้วคนที่เพิ่นฝันแม่นเพิ่นจะเน้นตัวใดเน้นตัวหน้าหรือตัวหลังแม่ถาม
มันบ่ได้ถามเล่าเด้เพราะว่าออกวัดไปไปวันเลยเด้
อืม
เดี๋ยวจังได เล่าซื้อแล้วนั่นดอกเล่าบ่คนปานใดเราก็บ่ถือหลายงวดก็เล่าถือ ตอนฝันเนี่ยแม่นๆงวดมันออก6446นั่นเราบ่มีเงินเราก็ซื้อถึง20 บาทนึงฝันคิวว่าคัก
อืม
ฝันคิวว่าคักได้ยายนี่ แต่ว่าแม่เราบ่บอกแม่แม่บ่ซื้อ
ฝัน ฝันแม่นแต่ว่าเราบ่ซื้อหลาย
เราบ่ซื้อหลายเพราะว่าเราบ่มีเงิน
แล้วเราก็บ่ได้ฝันทุกงวด
เรานั่นล่ะฝันต่อถึงงวดว่างั้นเด้เราฝันต่อแต่ว่ามันออก24เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เราก็มาฝันว่าไฟไหม้รถ
อืมไฟไหม้รถ
งวดก่อนเราก็ฝันว่าปู่แม่เราบอกเรา
จ้ะ จ้ะ
ว่าเลขสิออกงวดนี้มันสิออก646เนาะมันออกมา46 มา
จ้ะ จ้ะ46
แม่ว่าก็สิมาบอกที่หูแม่ก็บ่บอกผู้อื่นนะแม่ก็ไป เฮ็ดเวียกแม่ลืม
ลืมบ่ได้ซื้อเลยอืม
บัดนี้ มันก็ออกอีหลีนั่น มันออก2มันออก246เนาะ
แม่นออก 246
นั่นล่ะแม่ยายนี่ล่ะฝัน
อ๋อคนคนเดียวกัน
แม่น
นอกเหนือจากพระพระยังบ่ทันได้
แม่นบัดนี้
อืม
เลขล่างมันออก91มันบ่
ค่ะแม่น
เลขอันเลขเฮียเล่ากับ91ผู้ฝันนะ
ป๊าดแสดงว่างวดนั้นเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
เราบ่ซื้อบนเราถือแต่64เราก็มาฝันคิวคักแต่นี่
ป๊าด
แม่ก็เสียดายแล้วคน
แล้วงวดนี้ <laughs> งวดนี้
วันนี้เราฝันว่ารถ
อื
ไฟไหม้รถนี่ล่ะค่ะไฟไหม้รถนี่ล่ะหมายเลขทะเบียนนี่ล่ะ
ม คุณยายฝันแม่น เพิ่นอายุเท่าใดล่ะแม่
ว่าเป็น75 75
โอ้
แม่ก็ไปซื้ออายุเล่าได้งวดวันนั้นที่ยา มันเป็นออกเฮียนผู้ให้เนาะ
ป๊าดเราคือฝันแม่นแท้เนาะ
เราฝันแม่นอยู่แล้ว
อยู่หมู่บ้านเดียวกันแม่นบ่แม่
แม่นอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกัน
สรุปคุณยายฝันแม่นฝันเกี่ยวรถนะคะเราจะสรุปในคลิปนี้นะคะเพิ่นฝันเกี่ยวรถไฟไหม้รถคันนี้เป็นทะเบียน4154นะคะ ตัดให้แล้ว415 154เลข2ตัว4115กับ54นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พระยังบ่ทันได้ได้ถ้าทันได้ฝันนะคะขอบคุณแม่บุญหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะ แม่จะมาบ้านแม่ดีทุกอาทิตย์บ่คะ
จัก
<laughs> แล้วแต่ลูกพามามัน
แล้วตลก อันนี้ก็มายามเล่าซื่อๆได้บ่ได้นั่นมาหาลูกมา
ค่ะ บ่ค่ะ ส่วนมาก 90% นี่เลขคุณยายฝันแม่นนี่สิเป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเลขของพระอาจารย์นี่จะเป็นเลขลาวหรือเลขฮานอย
จ้า จ้า
ถ้าพระอาจารย์ได้แล้วนนทิยาจังจะโทรสัมภาษณ์เขามาแบ่งปัน FC
จ้า คันแล้วคันเล่าได้เราสิบอกอยู่ถามลุงเช้า
ค่ะ
แล้วว่าได้กันสิบอกหรอกระวังสิ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เอามาแบ่งปันงวดนี้ให้
จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของแม่บุญนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า